นี่เลยครับ ปลากระทิงครับ <laughs> ปลากระทิงครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพนซิลเรือดำน้ำตกน้ำไหลได้ปลาตัวใหญ่เพนซิลเรือดำน้ำหาซื้อได้แล้วตามร้าน fishing ทั่วประเทศไทยการันตีโดยลุงตู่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 
ครับสวัสดีผู้ที่หลงไหลและชื่นชอบการตกปลาทุกท่านครับ มาพบกับ Cool Zaa ทีวีนะครับผมตอนนี้ Cool Zaa ก็อยู่ที่ หน้าเขื่อนนะครับ หน้าฝายนะครับ ผมเป็นน้ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับ ผมดูบรรยากาศเลยนะครับ ผม นี่นะครับ น้ำค่อนข้างเชี่ยวนะครับ ผมดูครับมีปลาขึ้นเยอะแยะเลยครับ ผมปลากระโดดมานะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหนะครับนู่นเห็นไหมครับปลากระโดดนะครับเนี่ย เดี๋ยว Cool Zaa พาไปชมใกล้ๆเลยครับ ผมไม่รู้ว่าจะลื่นหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับปลากระโดดขึ้นมานะครับ เราชมกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ ผม น้ำที่ไหลนี่แรงมากเลยนะครับ น้ำเชี่ยวมากเลยนะครับ เห็นไหมครับเป็นตัวปลาไหมครับโอ้โหเห็นไหมครับ ผมปลากระโดดขึ้นมากันเห็นเลยนะครับ ผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สุดยอดเลยนะครับ ผมเนี่ยครับ เป็นฝูงเลยนะครับ ผม ถ้ามาจับอยู่ตรงนี้ยังจับได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ผม เดี๋ยว Cool Zaa จะจับให้ดูสักตัวสองตัวนะครับ โดยใช้มือเปล่าๆนะครับตะครุบนะครับ ผม รอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับรอก่อนนะครับโอ้โหโอ้โหปลาครับโอ้โหปลากระโดดโอ้โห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 มันมากครับผม เป็นปลาน่าจะเป็นปลาขาวนะครับปลาขาวสร้อยนะครับ ผม ตอนนี้ก็อยู่กับบรรยากาศแบบสดๆเลยนะครับ อยู่หน้าเขื่อนนะครับ มาครับมากระโดดใส่มือ Cool Zaa เลยครับ ดูนะครับจะได้สักตัวไหมครับมีปลาซิวด้วยครับคิดว่าน่าจะเป็นปลาซิวด้วยนะครับพวกลูกปลาที่ว่ายทวนกระแสน้ำขึ้นมานะครับผม โอ้โหเป็นฝูงปลานะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม โอเคนะครับ Cool Zaa พามาชมบรรยากาศแบบสดๆริมแม่น้ำหน้าฝายเลยนะครับผม <laughs> เสียวมากเลยตอนนี้ โอเคนะครับผมไปเดี๋ยว Cool Zaa ขึ้นไปแล้วครับเสียวครับเสียวเสียว เดี๋ยวไหลลงเนี่ยไม่มีใครช่วยนะครับตอนนี้มาคนเดียวครับผม Cool Zaa ก็ เอาเบ็ดมาด้วยนะครับตอนนี้ Cool Zaa ก็เอาเบ็ดลงนะครับเดี๋ยวมาชมบรรยากาศว่า Cool Zaa จะได้สักกี่ตัวนะครับผม โอเคครับ มาครับของ <laughs> โอ้ เกาะเฉยครับดึงก็แรง มาแล้วครับ ปากกาครับ ตัวที่หนึ่งครับ ปากกา ปลานินครับปลานิน <laughs> กัดแสลง นี่ครับท่านผู้ชมครับตกปลาเราได้แต่ปลากานะครับดู Cool Zaa นะครับผม ใส่มองได้ทั้งปลานะครับผมโอ้นะครับปลาซิวครับอย่างสวยงามเลยครับผมเนี่ย นะครับผม นี่นะครับผม โอ้มีตัวใหญ่ด้วยครับ โอเคนะครับงดงามมากเลยครับผมปลาซิวปลาสร้อยนะครับผม <laughs> โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวพามาชมที่พี่เขาเรียกว่าใส่อะไรครับพี่
ทำตรงครับตรงปลา
ตรงครับนี่นะครับตรงปลามันจะกระโดดเข้านะครับโอ้โหดูไซส์ครับไซส์ปลาสวยมากเลยครับ ยอดเลยครับผมส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรพี่
ปลาสร้อยครับ
ปลาสร้อยนะครับเอาไปทำอะไรครับนี่
เอาไปแล้วแต่ครับก็แล้วแต่คนเขาจะทำอะไรกัน
ทำปลาส้มเนาะ
ทำปลาส้มก็ได้แล้วก็หมูก็ได้หมูปลากันน้อยก็ได้
โอ้ โหสุดยอดเลยครับ โอ้ น้องมาเบิ่งเด้อปลาสร้อยพุ่นน่ะเครื่องคู่ <laughs> โอ้ พุ่นน่ะ เป็นไงครับ Cool Zaa ตกทั้งวันไม่ได้นะครับพี่เขาแบบ ไปนอนชิลแล้วก็กลับมานะครับมาตักเอาเลยนะครับผมนี่สุดยอดนะครับภูมิปัญญานะครับ เขาเรียกว่าตรงใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> โอ้ อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วพี่
สองรอบที่สองนะครับ
รอบที่สองนะครับรอบแรกเยอะกว่านี้
ร อบแรกประมาณ8 โลนะครับ
8 โลนะครับผมรอบแรกนะครับนี่รอบที่สองนะครับผม นี่ครับมีกองเชียร์ด้วยครับยังไงครับสุดยอดไหมครับ
ยอดครับ
<laughs> โอ้สุดยอดเลยครับผมใส่ตรงนะครับใส่ตรงไปเดี๋ยวมาลุ้น Cool Zaa เอาเบ็ดลงแล้วครับผม โอ้ น้อง โอ
โอ้ตลาดใหญ่
้ โอ้ถ่ายคลิป กินเลยครับ ปลากระทิงครับ โอ้ มาได้ไงครับโอ้กดไลค์นะครับกดไลค์เลย ปลากระทิงครับ โอ้ใหญ่มากครับใหญ่มากเลยครับ โอ้ตกใจหมดครับปลาอะไรครับ ปลากระทิงครับโอ้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
ไม่ไปแฝงหรอกครับเดี๋ยวนะผมมีปัญหาหรอก
สุดยอดสุดยอด
ปลากระดิ่งกินเหล้าเสียเลย
ตัวแรก
ครับผมนี่ครับกองเชียร์ครับกดโชว์กดไลค์นะครับกดไลค์กดไลค์นะครับกดไลค์หน่อยนี่นี่ <laughs> ยิ้วไม่ตาบอดนะครับไม่ตาบอด
ตัดสายเลย
โอ้ ต้องตัดยังไงเนี่ย
ไม่น่าก่อน
ตัดสายออกถุงไหม
เอาออกข้างหูหมดแล้วเนี่ยเมื่อวานนี่
ตัดออก
ตัดสายตัดสาย
ตัดสายเลย
ตัดสายอย่างเดียวครับ
ยัดเข้าไหมยัดเข้าเบ็ดไหม
โอ
ก็ได้เหร้อ
ก็ได้ครับก็ได้
ตัดออกเลยแล้วก็ทำเปลี่ยนใหม่ใส่เบ็ดใหม่
สาย
มันจะตายเนาะ
ครับตัดสายออก
ตัดสายอย่างเดียวครับพี่เขาแนะนำครับ
เอาขังอะไรกันแล้วมันไข่มันเอง ยอด มีตัวเดียวเหรอ
เวลาไป นึกว่ามันติดหินครับตอนแรก ดึงไปดึงมาออกมาครับโอ้โห
เฮ้ยได้อีก5 ตัว
กระทิงไซส์ใหญ่ครับ
ยอดเลย
หมาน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 
ตัวแรก
Tell them roll out now everybody smashing. Get ready, cause you know it about to be a problem. Hey. Hope you ready, cause you know it about to be a problem. This the only way we know to go. Squad up, never roll alone. And we gon' ride on forever. We ride out together. Pull up right in your zone. Take over the street, that's how we roll. And we gon' ride on forever. We ride out together.
Fancy when I drive six cars in the driveway, cash in the driver door, spin it, do it my way. Fight you like a matador, fresh out the catalog. One fall, we all fall, crew like dominoes. Paper chase by my nose, all my dogs riding smoke, mob heavy like the Pope. For that pot of gold, we are not alone. Boy, better check your tone, you gon' need a lot of help. I ain't talking bank loans. Sit with us, table last supper, toast to the brothers, some bad muff.